สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอใบเริงสารงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคม หกหก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ไปดูใบแรกนะครับ ใบนี้จะเป็นมุมซ้ายบนนะครับ ให้เด่นห้ามานะครับ ใบนี้จะเป็นชุดสามตัวนะครับ สามห้าศูนย์ และ เก้าศูนย์ห้า นะครับ ไปดูทางด้าน ขวามือนะครับ ใบนี้จะเป็นเด่นแปดนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดสองตัวล่างนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม และแปดสี่นะครับ ต่อไปครับเป็นเริงสารนะครับมาให้ ตัวนี้จะเป็นสองแปดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าศูนย์สี่และก็ห้าแปดสี่นะครับแปดกับสามตัวเดียวกันนะครับ ใบต่อไปครับใบนี้ไปดูข้อความของโกะกันนะครับโกะดูตัวพ่อปู่มีโชคนะครับ บนให้เด่นห้ามานะครับ ดูที่ตัวโกะนะพ่อปู่นะครับจะเป็นเลขแปดเนาะแล้วก็ตัวโกะจะมีเลขนะครับดูดีๆก็น่าจะเป็นเลขห้าแปดนะครับ ไปดูที่มือนะครับอันนี้ ห้าหรือหกหรือหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูด้านล่างนะครับเป็นเด่นแปดรองเก้านะครับ ใบต่อไปครับเป็นเรื่องงามยามดีนะครับใบนี้ให้เด่นบนห้าเด่นล่างแปดนะครับ เด่นห้ารองแปดชุดสองตัวจะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดและแปดเก้าครับ ชุดสามตัวนะครับคู่บนนะครับจะเป็นสองห้าแปด แปดศูนย์ห้าและห้าเก้าสี่ครับ ไปดูเลิกล่างกันนะครับให้เด่นศูนย์รองหนึ่งนะครับ ส่วนในวงกลมก็สี่เก้าสองและห้าห้าสี่นะครับชุดสองตัวจะเป็น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์และก็เก้าศูนย์ครับ ไปดูใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นฤกษ์เทวดานะครับให้ฤกษ์บนมาสามห้าแปด ฤกษ์ล่างนะครับเป็นสองหนึ่งครับชุดสองตัวนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปด สองแปด สามแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าครับ ต่อไปเป็นฤกษ์มงคลนะครับให้ฤกษ์เดินทางมาเป็นเก้า สอง แปด ศูนย์เด่นสี่รองห้านะครับ ชุดสองตัวจะเป็นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้าและหก ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด เก้า สี่ แปด สอง แปด ห้า สี่ เก้า หก เก้านะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้รับชมกัน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ